เสียใจว่าธรรมะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรืออย่างที่หวัง เพราะฉะนั้นควรอยู่ แต่ความจริงก็คือมีเมื่อคิด หรือว่ามีเมื่อปรากฏ และปรากฏก็เล็กน้อยมาก คิดก็หมดแล้ว แล้วก็ไปเอามารวมกันหมดเลย ใช่ไหมคะ จึงมีที่หนึ่งที่ใดเมื่อรวมกัน แต่ถ้าแยกออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอก
แท้ที่จริงแล้วมันไม่เคยมีอะไร แต่ที่มันมีขึ้นมา เพราะความคิดว่า
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าใจธรรมะได้นะคะ คือเป็นปกติ แล้วก็มีสภาพธรรมะที่เกิดแล้วทั้งนั้นค่ะ อยู่ที่ว่าจะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะเกิดแล้วแค่ไหน เพียงขั้นฟังนะคะ แล้วค่อยๆเข้าใจขึ้น หรือว่ากำลังรู้ลักษณะที่เป็นธรรมะซึ่งเป็นธาตุรู้ หรือว่าไม่ใช่สภาพรู้ คือไม่สามารถจะรู้อะไรได้ ก็มีอย่างนี้ค่ะ แค่นี้เอง ธาตุรู้ก็จะไปไม่รู้ไม่ได้ ทุกครั้งที่เกิดต้องรู้ เพราะเป็นธาตุรู้ และธาตุไม่รู้นะคะ แข็งอ่อน เสียงกลิ่นพวกนี้ก็จะรู้อะไรไม่ได้เลย เพราะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะ เกิดเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นธาตุ ใช้คำว่านานาธาตุนับไม่ถ้วนได้เลยค่ะ
ที่อาจารย์ถามว่าเบื่อธรรมะหรือเปล่าเลยนะคุณสะพรั่งตอบถูกว่าคนที่เบื่อธรรมะคือคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ แล้วคุณย่าก็เลยบอกถ้าเข้าใจธรรมะแล้วเราสนุกจะตายไหม
อาถรรพ์ละเริง ถ้าเข้าใจธรรมะก็อาถรรพ์ละเริงไม่เบื่อ
คำว่าอาจหาญร่าเริง ขณะที่รู้ธรรมะ ไม่ได้เศร้าหมอง หรือว่าโศกเศร้าเสียใจนะคะ ได้ยินคำว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง และความจริงของธรรมะก็คือเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป เลยว่าเป็นธรรมะ แม้แต่เพียงคำแรกคือเข้าใจว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นเหตุที่จะให้มีการเข้าใจสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นประโยชน์ เมื่อมีศรัทธา เมื่ออาจหาญร่าเริงที่จะรู้ความจริง เพราะว่าความจริงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วจะเสียใจทำไม
กราบท่านอาจารย์ครับ
หรือว่าจะเสียดายทำไมนะคะ เสียดายความนี้ ซึ่งอีกไม่นานนะคะ เมื่อจิตไม่เกิดที่รูปนี้ รูปนี้ก็เหมือนท่อนไม้ค่ะ ใครทำอะไรได้ ตอนนี้จดอะไรก็ได้ ใช่ไหมคะ หยิบอะไรก็ได้ เดินไปไหนก็ได้ เพราะจิตเกิดที่รูปนี้ ที่ภาษาไทย คนไทยพูดว่าจิตออกจากร่าง เพราะว่าไม่ได้กล่าวถึงธรรมะ จิตไม่มีแขนไม่มีขาจะออกไปได้ยังไงคะ และตามความเป็นจริงนะคะ จิตเกิดและดับทันที จิตเกิดขึ้นเห็นและดับค่ะจะเกินกว่าเห็นไม่ได้ จิตเกิดได้ยินแล้วก็ดับจิตได้ยินจะเกินจากการได้ยินคือรู้ว่าเสียงที่กำลังปรากฏเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นไปของชีวิตซึ่งมีทั้งนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยค่ะก็เป็นไปโดยอาศัยกันและกัน ว่าจิต เกิดที่รูป เกิดนอกรูปไม่ได้ ในภูมิที่มีขันธ์ห้าคือมีทั้งจิต เจตสิก ซึ่ง จิต เป็นวิญญาณขันธ์นะคะเจตสิก52ความรู้สึกเวทนาขันธ์หนึ่ง สภาพจำสัญญาขันธ์หนึ่งอีก50ก็เป็นสังขารขันธ์และในภูมิที่มีขันธ์ห้าก็อาศัยรูปขันธ์ด้วย ก็คือเราหรือเปล่าคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ขณะนี้นะคะจำว่ามีคน เหมือนขณะโน้นแต่ความจริงก็มีสภาพธรรมะซึ่งเกิดดับ และก็สัญญาเจตสิกนี่ค่ะก็จำทั้งอัตถะ นิมิตตะและบัญญัติด้วย เป็นเหตุที่เรามีการเรียกชื่อและจำได้นะคะว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งไม่ใช่สถานที่อีกแห่งหนึ่งแต่ความจริงก็คือว่าขณะนั้นจิตหนึ่งขณะเกิดขึ้นเห็นแล้วคิด เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ รู้นะคะว่าขณะนั้นเห็นอะไร ที่ไหนเท่านั้นเองแต่ตามความจริงก็คือถ้าไม่มีเราซึ่งความจริงไม่มีเรา แล้วจะมีสิ่งอื่นๆเที่ยงยั่งยืนได้อย่างไรเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเพียงธาตุหรือธรรมะแต่ละอย่างซึ่งเกิดดับเหมือนกันหมดไม่ว่าที่ไหนแต่สภาพจำก็ยังสามารถที่จะจำได้ ด้วยเหตุนี้ถ้ามีความเข้าใจธรรมะจริงๆนะคะจะมีความคิด สงสัย แปลกไม่ตรงได้ไหมว่า แล้วพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและสาวกเนี่ยจะจำได้ไหม ว่าอะไรเป็นอะไร จำเป็นจำค่ะ ไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่จำเป็นจำ เพราะฉะนั้นความจำก็ยังจำนิมิตตะและบัญญัติได้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงนะคะเพียงแต่ว่าให้เห็นความจริงว่าเป็นธรรมะค่ะที่สำคัญที่สุดคือจะฟังเรื่องอะไรก็ตามแต่ให้เข้าใจว่าธรรมะที่มีจริงๆใช้คำว่าปรมัตถธรรมก็มีเพียงจิต เจตสิกรูป และนิพพาน อะไร
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นไม่ได้ศึกษาธรรมะแน่
ก็จะรบกวนท่านอาจารย์ว่าตั้งต้นธรรมะคืออะไร
ค่ะก็เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้แน่นอนค่ะ เป็นธรรมะแต่ละอย่างนะคะซึ่งเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีก นับกันแต่ละหนึ่งซึ่งเกิด ถ้าไม่เข้าใจจริงๆจะยังคงมีเราค่ะ แล้วก็มีสถานที่ต่างๆด้วยเพราะมีเรา มีความจำเรื่องนั้นเรื่องนี้รวมกันเป็นสิ่งหนึ่งหรือหลายหลายสิ่งแต่ละสิ่งก็เป็นสิ่งที่เหมือนมีจริงๆแล้วก็ยังมีอยู่แล้วก็เที่ยงด้วยแล้วก็ไม่เกิดดับด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าอัตตสัญญากับอนัตตสัญญานี่ก็ตรงกันข้ามนะคะ อนัตตสัญญาคือสิ่งนั้น ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงค่ะเพียงมีปัจจัยเกิดแล้วดับไป แล้วจะเป็นที่ไหนได้ แต่เพราะมีความจำใช่ไหมคะเวลาที่นึก ก็รู้ว่าขณะนี้กำลังอยู่ที่นี่ จำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้จำคนนั้นคนนี้ได้เหมือนมีคนนั้นคนนี้ แต่ความจริงนะคะถ้าเข้าใจจริงๆว่าเป็นสภาพธรรมะซึ่งเกิดดับและจำสถานที่ก็เหมือนโต๊ะเก้าอี้ที่จำหรือเปล่า หรือแม้แต่ชื่อ จะชื่ออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็เพราะจำ แต่ความจริงถ้าจะให้ถึงความเป็นอนัตตสัญญาจริงๆละอัตตสัญญา คือการจำไว้มั่นคงเหนียวแน่นว่ามีสิ่งนั้นจริงๆ เหมือนกับจำได้นะคะ อย่างคุณอรวรรณก็จำได้ว่ามีคุณอรวรรณจริงๆแต่จริงๆตรงไหนเมื่อไหร่ขณะไหน เกิดแล้วดับแล้ว แล้วจะมีที่ตรงไหนนะคะ ที่ยังคงมีอยู่ นอกจากจำว่ามี คุณอรวรรณมีบ้านไหมคะ
ก็จำว่ามีค่ะ
ค่ะจำว่ามีประตูมีหน้าต่างไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและความจริงเป็นอะไร
ก็ถ้าไปจับก็แข็ง
ค่ะ เท่านั้นและเวลาเห็น
ก็ เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาให้เห็นได้
เป็นสิ่งที่ปรากฏเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงอนัตตสัญญาจริงๆเนี่ยต้องเป็นความรู้จริงๆหรือเปล่าที่ละ สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเหมือนเคยมีอยู่ แต่ความจริงก็คือมีเมื่อคิด หรือว่ามีเมื่อปรากฏ และปรากฏก็เล็กน้อยมาก คิดก็หมดแล้ว แล้วก็ไปเอามารวมกันหมดเลย ใช่ไหมคะจึงมีที่หนึ่งที่ใดเมื่อรวมกันแต่ถ้าแยกออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากธาตุแต่ละธาตุซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเห็นว่านะคะเห็นก็คือไม่ใช่ได้ยินจริงๆเห็นเกิดและดับไปและได้ยินจริงปรากฏว่ามีจริงๆแล้วก็ดับไปอีกเพราะฉะนั้นก็หาความที่ทั้งสองอย่างจะยังคงมีอยู่ไม่ได้ ไม่เหลือเลย เมื่อนั้นก็ค่อยๆเห็นว่าเป็นอนัตตาคือไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นอัตตา
ท่านอาจารย์คะแต่ว่า ในการศึกษาธรรมะเนี่ยดูเหมือนว่าผู้เริ่มต้นที่จะสนใจธรรมะเนี่ย โดยทั่วไปก็จะแสวงหาธรรมะก็คือไปตามที่ต่างๆแต่ถ้ามาฟังท่านอาจารย์เนี่ยก็จะบอกว่า เห็นขณะนี้เป็นธรรมะเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา แล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็คิดนึก ขณะนี้เป็นสิ่งที่มีจริงและเป็นธรรมะ ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่ตั้งต้นเข้าใจเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้อง ไปแสวงหาในสถานที่ที่เขาจัด